ครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับ ตอนนี้อยู่ในห้องกับลูกๆนะครับ ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ก็ดูแลลูกๆมีใครมั่งมาดูกันหน่อย วางตรงนี้วางตรงนี้ ครับเป็นไง โอ้ย ก่อน เอ้ย ครับ นี่ในห้องนะครับ ในห้องก็ไม่มีอะไร นะครับ มีแต่น้องแมว <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับ ก็นอนอยู่กับพวกเขาเป็นไง ได้ นี่ชามะลิ ชามะลินี่ตาสองสีนะครับ แมวจรจากนครปฐมสาวงามจากนครปฐมทำหมันเรียบร้อยแล้วตาสองสีนะครับ นี่มาเลยนี่เจ้าสัว เจ้าสัวก็แมวหาบ้านนะครับ เจ้าสัวผู้ชายนะครับ อ่ะเร็ว นี่ทับทิมทับทิมมาทับทิมกับเจ้าสัวเป็นพี่น้องกัน นี่ทับทิมทับทิมกับเจ้าสัวเขาเป็นพี่น้องกัน ไม่เอาไม่ฮือๆเนี่ยพี่น้องกันต้องรักกันทับทิมเป็นผู้หญิงเจ้าอารมณ์นะครับ <laughs> ไงมาเสือใหญ่ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่โดนไม่มาไง ก็มีความสุขนะครับอยู่กับพวกเขา ชีวิตพี่อุ๊บก็มีแต่แมวนะครับ ไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ก็ไม่ซีเรียสนี่ส้มตำโอ้ส้มตำมันร้ายมาก <laughs> ส้มตำ อย่างเงี้ยนี่ ตรงนี้ก็แซ่บชาโคเดี๋ยวเก็บมาโอ้ยชาโคนี่ชาโคตาสีฟ้า นี่ก็แสบนี่วิเชียรมาศแสบมาก มาทีหลัง ไล่เขากระจายเลยนี่ มาเจ้าสัวมา กาแฟ กาแฟกาแฟมาเร็ว คืนนี้ก็นอนอยู่กับพวกแกนะไม่ได้ไปไหนไงอ่ะเจ้าเสือเจ้าเสือมาไอ้นี่อะไรเสือใหญ่อันนี้ก็แมว เจอที่แมคโครเขาบอกแมวหลุดมาเสือใหญ่หนุ่มใหญ่เลย ชอบพรวดออกนอกบ้านเสือใหญ่ นะครับ ก็มีความสุขนะครับ ใครจะว่าอะไรเราก็ไม่สนใจ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาด้วยใจนะครับ มันก็มีความสุขนะในการที่เลี้ยงเขาว่าไงครับสวัสดีครับ มาเร็วมาเร็วมามาเร็วชาโคมาเร็ว เร็ว มากาแฟมาเร็วนี่กาแฟมากาแฟนี่รู้เรื่อง ชอบกระโดดใส่นั่งตักขี้อย่างคุณจะไทยกระโดดนั่งตักขี้นี่กาแฟหล่อมากสีกาแฟ กาแฟเอามาจากพุทธมณฑลสายสี่ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย ชื่อกาแฟนะครับผู้ชายฮะ ชอบกระโดด กระโดดใส่หัวใส่คอ <laughs> นะครับก็ในห้องมีประมาณ30ตัวนะครับนอกห้อง10ตัวนะครับก็พอแล้ว <laughs> จะไม่มีจะอดจะอยากแต่น้องแมวต้องอิ่มนะครับนะฮะมันมีความสุขนะฮะน้องแมวต้องอิ่มนี่กาแฟนี่มาสวัสดีแล้วมาต้มตำนี่ต้มตำแสบต้มตำนี่เป็นแมวที่มีคนเหมือนคนจรจัดอะ กำลังจะไปปล่อยที่วัด เพราะว่าไม่มีบ้านก็เลยขอซื้อเขา1,000ต้มตำนะฮะวันที่29มกรานี่จะครบปีแล้วทำมาเรียบร้อยแล้วแก่นกระโหลกมากส้มตำส้มตำ <laughs> ทำไมกลางงั้นแล้วลูกเทอร์มินอลเทอร์มินอลอยู่ไหนวะเทอร์มินอลมา เร็วมาเร็วเทอร์มินอลมาเลย นี่ต้มตำ นี่ชามะลิ ชามะลิเทอร์มิชามะลิตาสองสีเห็นตาไหมตาสองสีนะครับ เลี้ยงเขาก็รักเขาทุกตัวนะครับเราจะสังเกตอากัปกิริยาตัวไหนไม่กินตัวไหนท้องเสียไม่เอาไม่เอาไม่เล่นกันนะ มาเร็วเทอร์มินอลมา นี่ดำ ไอ้ดำมาเร็วมาดำมา ดำมานี่ดำแมวดำมี4ตัวครับใครบอกแมวดำเป็นแมวอัปมงคลไม่จริงนะครับก็จะสีอะไรก็ตามรักเขาเลี้ยงเขาด้วยใจรักทุกสีโอ้ยโอ้ยโอ้ยจริงๆเลยกาแฟโอ้ย ทำไมเล่นกันแรงๆลูกงัว มาเร็วน้าหวาน น้าหวานมาเร็วน้าหวานน้าหวานมาน้าหวานนี่น้าหวานมาเลยนี่น้าหวานตอนนี้น่ารักจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกันนะน้าหวานนะน้าหวานจุ๊บกันนะจุ๊บแม่หน่อยอ่ะหอมจุ๊บแม่หน่อย น้าหวานน้าหวานน้าหนูหวานไหมครับ น้าหวาน น้าหวานน้าหวานน้าหวานนี่หน้าหนูหวานไหมครับสาวหน้าหวานนะครับมาจักรแลนมาเร็ว มาเลยกระโดดมากระโดดมา นี่มาจักรแลน ตัวนี้มาอยู่ตัวแรกเลยจักรแลนสาวแก่ ลอยน้ำมาแต่ปี54ครบ10ปีแล้วเนี่ย เป็นตัวแรกที่มานะเขาบอกว่าเป็นแมวที่ลอยน้ำมานะแล้วก็หาบ้านแล้วก็มีคนเอามาให้พี่อุ๊บนี่จักรแลน <laughs> ผู้หญิงนะครับไม่ค่อยสนใจใครโลกส่วนตัวสูงจักรแลนมาเลยใครจะมาถ่ายรูปมาเลยนี่ครับจักรแลนนะครับนี่ก็คือลูกๆพี่อุ๊บนะครับก็ คงไม่ได้ไปไหนนะครับนี่เขาจองที่นอนแล้วแต่ก็นอนนี่ เริ่มจองที่นอนกันแล้ว ครับ ก็มีความสุขนะครับอยู่กับเขานี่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 ฮะ ในห้องมีแต่เสื้อผ้าไม่มีสมบัติอะไรหรอกครับ <laughs> แมวเยอะมีแต่สมบัติคือแมวกับเสื้อผ้า นะครับ นี่ นอนกันเต็มเลย นี่ <laughs> นอนผึ่งกันเต็มเลยเนี่ยนะครับ นี่ เออ เย้ นี่ นี่ ยังไง ครับ ครับ ครับยังไงลูกนี่อีกสองคนอีกสองตัว นี่ใครอ่ะ นี่พี่ส้ม ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยเก็บมาแต่ตอนร่ำรวย ฮะร่ำรวย ส้ม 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 ชอบมือแตะชอบมือแตะเงี้ย ส้ม <laughs> นี่ ขาว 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 ขาวก็เป็นลูกแมวจรนะ แม่เขาไปคลอดมีคนเหวี่ยงไปในคลินิก พัฒนาการ แม่เขาปุยฝ้ายแล้วก็คลอดลูกมา3-4ตัวก็นำมาเลี้ยงนะครับ ว่าไงครับ ว่าไง โอเคนะครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวก็นอนกับเขา นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งปิดไฟนะ ก็จะจอง เอ้ยไม่เอาไม่เอา ก็จะนอนกันเต็มนะครับ ความสุขนะครับ มันหาที่ไหนไม่ได้ก็คือในบ้านเรา ปีใหม่ไม่ไปไหนนะครับ ก็อยู่กับเขาก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นี่ <laughs> เต็มแล้วเริ่มจองกันแล้ว เดี๋ยวต้องให้แม่นอนบ้างนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ